สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งอาชีพที่จะสร้างรายได้กับเราเนาะนั่นก็คือการแต่งป้ายต่างๆนะคะ ซึ่งวันนี้ปุ้ยก็จะแนะนำ ว่าการที่เราเนี่ยมาฝึกอาชีพเนี้ยมันจะทำให้เรามีรายได้อีกอย่างหนึ่งได้ยังไง ไม่ต้องไปแพ็คของ ไม่ต้องไปส่งของ รอรับออเดอร์ทำป้ายให้กับแม่ค้าออนไลน์ที่เขาไม่มีเวลาที่เขาขายดีแต่เขาอยากแต่งรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งกลุ่มเนี้ย มีการสอนทำป้ายและที่สำคัญคือให้อักษรเราด้วยนะคะ ให้อักษรเรามาตกแต่งด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปโหลดฟอนต์ต่างๆมาใช้เนี่ย เราก็ต้องโหลดไอตัวแอปนี้มาก่อน เขาเรียกว่าแอป Phonto นะคะ แอป Phonto แอป Phonto ดียังไง แอป Phonto ตัวนี้มันจะมีจุดเด่นในการทำอักษรให้เป็นเอกลักษณ์นู่นนี่นั่นนะคะ แต่โดยปกติแล้ว แอป Phonto จะมี ฟอนต์มาให้เราน้อยนิดนะคะ แต่ฟอนต์ที่ได้รับความนิยมในวัยรุ่นเนี่ย มักจะไม่มีเลยนะคะ ซึ่งกลุ่มสอนทำป้าย สองร้อยเจ็ดสิบ บาทที่จะเข้ามา ที่จะเข้ามาเรียนรู้หรือใครสนใจอยากจะฝึกอาชีพเนี้ยในการทำป้ายตกแต่งเนี่ยนะคะ ก็ เข้ามาได้นะคะ เพียง สองร้อยเจ็ดสิบ บาทจะได้ฟอนต์อย่างไรบ้างแบบไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็คือเข้ามาที่ไลน์เนาะอ่าเข้ามาที่ไลน์เรานะคะ แล้วกลุ่มกลุ่มสอนป้ายนะคะ ป้ายนะคะ ก็จะมีฟอนต์ให้เรานะคะ คือเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะคะอ่าทางเจ้าของกลุ่มนะคะ ก็จะแจกฟอนต์เพื่อเอาให้เรานำฟอนต์เนี่ยไป สร้างอาชีพให้กับเรานะคะเนี่ยนะคะ ก็มาที่นี่ก็จะมี ไดฟอนต์นะคะ ห้ามแจกเขาก็บอกห้ามแจกนะ ความจริงต้องซื้อแพงมากด้วยนะคะ วิธีการโหลดก็โหลดง่ายๆเนาะก็คือเรากดไปตรงนี้เลย อันนี้เป็นระบบ Android นะคะ ไม่ต้องตกใจนะของ iOS เนี่ยก็อาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งค่อยว่ากันนะคะ เราก็มากดที่ตัว Phonto ได้เลยนะคะ มันก็จะโหลดให้เราใช้ แบบนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ปิดโอเคไหมคะ เราก็กดโหลดได้เลยเห็นไหมคะ ว่าในกลุ่มสอนทำป้ายเนี่ยเพื่อที่จะสร้างเป็นอาชีพให้เราเนี่ย เจ้าของห้องเขาก็แจกฟอนต์ด้วยนะ มีถึงกี่ฟอนต์รู้ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอ้โห เยอะมากเห็นไหมคะ เราไม่ต้องไปโหลดให้ยุ่งยากเลยเรา สมัครเพียง สองร้อยเจ็ดสิบ บาทได้ฟอนต์ในการตกแต่งนะคะ อ่า เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปุ้ยจะพาเข้าไปเล่นเล่นแอป Phonto กันละกันนะคะ สัก หนึ่งถึงสอง เมนูเนาะ โอเคเนาะ ก็คือพอเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยค่ะ คือเราก็อาจจะมา กดตรงนี้นะคะ กดตรงที่รูปภาพ เราจะเอา Image ไหม หรือว่าเราไม่เอา เราจะเอา Paint เลย แล้วก็มาเลือกที่ Use Paint Image ก็ได้นะคะ เรามาเลือกป้ายเลือกอะไรก็ได้ อ่ะเป็นสีขาวแล้วกันง่ายดีนะคะ อืม เราจะเปลี่ยนสีไหมนะคะ พื้นหลังเราจะเปลี่ยนสีไหม ถ้าเราอยากเปลี่ยนสีเราก็เลือกที่ Color นะคะ เอาสีไหน เลือกได้เลยนะคะ เลือกได้เลยนะคะ จะเอาแบบเอ่อปรับทรงปรับสีอะไรได้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวปุ้ยเอาสีอ่อนๆสีนี้ละกันนะคะ เอาพื้นเป็นสีนี้ หรือว่าจะเอาสีเทาก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบความชื่นชอบนะ แต่ถ้าไม่ชอบอยากเอาสีขาวก็สีขาวนะคะ แล้วก็เลือกกดที่ Done นะคะ Done เสร็จแล้วมาที่ Use ค่ะ เพื่อเอามาใช้นะคะ ใช้เสร็จแล้วทีนี้เราต้องการที่จะเอาฟอนต์ที่เราไปโหลดตะกี้นี้นะคะ ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทใช่ไหม ที่จะเป็นกลุ่มสอนป้ายนะคะ มันเป็นการฝึกอาชีพเนาะ เราก็มากดที่ตัวอักษรเนี่ยนะคะ อ่า ตัว ตัวที่เป็น ปากกานี่แหละ แล้วเราก็พิมพ์ได้เลยนะคะ ความ อ่า ความรักละกัน ความรักมักน่ากลัว <laughs> นะคะ เห็นไหมคะว่าฟอนต์ที่เราโหลดตะกี้เนี่ยมันมีเอกลักษณ์ เห็นไหมคะ เป็นน่ารักคิคุนะคะ หรือถ้าเราอยากจะได้ฟอนต์ตัวอื่นเราก็มากดที่ฟอนต์นี้ก็ได้ แล้วสามารถเลือกได้เลยเนี่ยนะคะ มันเราโหลดตะกี้เนี่ยเราก็จะมีฟอนต์น่ารักน่ารักเนี่ย เห็นไหมคะ My Font ถ้า My All ถ้าเราไม่โหลด ไม่โหลดฟอนต์มาก่อนเนี่ย มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ไม่สามารถสร้างเอกลักษณ์ได้ เอกลักษณ์ของเราอย่างหนึ่งคือตัวอักษรนะคะ ตัวอักษรจะช่วยให้เราโดดเด่น จะช่วยให้ โพสต์นั้นดูมีเสน่ห์ขึ้นนะคะ จากฟอนต์ ฟอนต์จะสื่อถึงอารมณ์ของคนอ่านได้ดีมากๆยังไงนะคะ ถ้าใครอยากจะมาฝึกอาชีพสอนทำป้ายนะคะ มีฟอนต์แจกให้ฟรีๆเลยค่ะ เข้ามาเพียง สองร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้น แล้ววันถัดไปนะคะ ปุ้ยจะมาเสนอแนะ เอ้ย ปุ้ยจะมาเสนอ ไม่ใช่เสนอแนะ เสนอเนื้อหาถัดไปในกลุ่มนี้นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งน่าสนใจมากๆ อ่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะช่วยตกแต่งสักอันนึงละ เอาฟอนต์นี้ละกันนะคะ ความรักมันน่ากลัวนะ เห็นแล้ว มันเป็นสีขาวใช่ไหมคะ เราต้องการเปลี่ยนสีเราก็มาเลือกที่สไตล์นะคะ แล้วเราก็เลือกสีดำนะคะ มันก็จะขึ้น เห็นไหมคะ เราจะเลือกไซส์ก็ได้ เราก็มาเลื่อนที่ไซส์ อันนี้สอนวิธีการใช้แอป Phonto โอเคไหมคะ เออ แอป Phonto แอปนี้มันจะโดดเด่นเรื่อง การใช้ฟอนต์นะคะ หรือว่าเราจะกดตัวนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ เอียงซ้ายเอียงขวานะคะ หรือจะ move ก็ได้นะคะ move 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 นะคะ ก็ได้แล้วแต่เนาะ หรือเราจะเลือกสีก็ได้นะคะ สีเราจะเอาสีดำ สีแดงก็ได้แล้วแต่เนาะ หรือถ้าเรานะคะจะต้องการ background background ด้านหลังของตัวอักษรนะคะ เราก็สามารถเลือกสไตล์ได้ แล้วเราก็มาที่ อ่า เห็นไหมคะ Clean Color เนี่ยตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะเอาอักษรหลายๆสีก็ได้นะคะ หลายสีก็ได้ เอาห้าหกสีนะคะ ก็ได้ นะ แล้วแต่นะคะ อันนี้คือทำตัวอักษรหลายๆสี โอเคไหม เห็นไหมคะ อ่า นะ หรือว่าเราจะ เลือกฟอนต์ ฟอนต์อื่นได้ไหม อ่า หรือว่าจะเลือกสไตล์ เลือกสไตล์นะคะ แล้วแต่เลยเนาะได้หมดนะคะ อันนี้เป็นเทคสีเนาะเทคสีอ่าจะเอาหลายๆสีอะทำไมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยอยากได้อักษรหลายๆสีหรือจะเอาสองสีก็ได้เราก็ลบลบออกนะคะลบออกลบสีออกอะไรอย่างเงี้ยเออนะจะสลับสีอะไรก็ได้ได้หมดอันนี้เป็นหลายๆสีนะคะหรือถ้าเราจะเอา background ครอบตัวอักษรก็ได้เราก็มาเลือกที่ตรงนี้นี่ตรง text color เปลี่ยนเป็น background background เอาเป็นสีอะไรเป็นสีดำเป็นสีส้มเป็นเป็นสีเหลืองแล้วกันเนาะเห็นไหมคะก็ได้จะขยับให้มันกว้างสูงอะไรได้หมดเลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ไซส์มันใหญ่ไปเราจะลดโอเคไหมอ่าแล้วก็ได้ละเนี่ยนะคะแล้วแต่ลองเล่นดูนะคะวันนี้ก็มาแนะนำวิธีการใช้แอป Phonto นะคะเพื่อเอ่อเป็นที่ความรู้ในการนำฟอนต์ที่อยู่ในกลุ่มป้ายตกแต่งสองร้อยเจ็ดสิบบาทมาฝึกทำกันนะคะหรือถ้าใครยังไม่มีฟอนต์น่ารักน่ารักก็สมัครเข้ากลุ่มนี้สามารถโหลดฟอนต์น่ารักน่ารักฟรีๆได้นะคะแล้วคลิปต่อไปพี่ปุ้ยจะมาแนะนำวิธีการเล่นแอปอื่นโดยการใช้วัตถุดิบจากกลุ่มสองร้อยเจ็ดสิบอีกครั้งหนึ่งนะคะยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ